สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับสามสิบธันวาคม สูตรปักหลัก งวดที่ผ่านมานะครับที่ให้ไว้ เข้ามาด้วยกันสามสูตรนะครับ มีปักหลักร้อยนะครับสี่ตัว ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบล่างสี่ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่สามสิบธันวาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ เริ่มที่หลักร้อยสามตัวนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วห้างวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อยสามตัว เลขแปดเลขสามเลขหก หลักร้อยสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป งวดล่าสุดนะครับเข้าเลขหกนะครับ คำนวณมาหกสองสามสี่ ปักหลักร้อยนะครับงวดนี้ สี่ตัว ศูนย์หกเจ็ดแปด สรุปหลักร้อยนะครับสามตัวได้แปดสามหก สี่ตัวศูนย์หกเจ็ดแปด สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาสองงวด มีเลขหกนะครับกับเลขแปดที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อกันที่สิบบนนะครับสิบบนสามตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้วห้างวด ปักหลักสิบบนสามตัว เลขสี่เลขห้าเลขสอง สิบบนสี่ตัวสูตรใหม่ เข้ามาแล้วหกงวดนะครับ ปักหลักสิบบนสี่ตัว ห้าหกศูนย์สอง สรุปนะครับสิบบนสามตัวได้สี่ห้าสอง สี่ตัวห้าหกศูนย์สอง มีเลขสองนะครับกับเลขห้าที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อกันที่หน่วยบนนะครับหน่วยบนสามตัวสูตรใหม่ เข้ามาแล้วห้างวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักหน่วยบนสามตัวเลขสี่เลขแปดเลขเก้า หน่วยบนสี่ตัว ตัวนี้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านั้นอีกหกงวดรวมเป็นเจ็ดงวด งวดล่าสุดเข้าเลขเจ็ดนะครับคำนวณมาได้หกเจ็ดศูนย์สาม ปักหลักหน่วยบนสี่ตัว เจ็ดแปดหนึ่งสี่ สรุปหน่วยบนนะครับสามตัวได้สี่แปดเก้า สี่ตัวเจ็ดแปดหนึ่งสี่ สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด สองสูตรชนกันนะครับ เหลือเลขสี่กับเลขแปดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวบนตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกันสี่ชุด สองสี่ สองแปด ห้าสี่ ห้าแปด สิบล่างสามตัวสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันห้างวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักสิบล่างสามตัวสี่เจ็ดเก้า ต่อไปเป็นสิบล่างสี่ตัวนะครับอันนี้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดคำนวณมาได้สี่แปดศูนย์สามเข้าเลขแปดนะครับ ปักหลักสิบล่างสี่ตัว ห้าเก้าหนึ่งสี่ สรุปสิบล่างนะครับ สามตัวได้ สี่เจ็ดเก้า สี่ตัวห้าเก้าหนึ่งสี่ สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวสูตรเก่าเข้ามาหนึ่งงวด สองสูตรชนกันเหลือเลขสี่นะครับกับเลขเก้านี่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวล่างตรงๆนะครับพอจะได้ด้วยกันสี่ชุดดังนี้นะครับ สี่หก สี่แปด เก้าหก เก้าแปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เวลาพัฒนานะครับตัวนี้สูตรปักหลัก ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ